สวัสดีครับ Channel Pond Review นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Swatch Snoopy Collection กันนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็ไม่ได้เอามาให้ดูแค่เรือนเดียวนะครับ เพราะว่าจะเอามาให้ดูทั้ง สอง แบบเลยนะฮะ โดยที่แบบด้านซ้ายเนี่ยมันจะเป็น Collection Swatch x You นะฮะ ก็คือเป็น Collection ที่ Swatch เนี่ยให้เราออกแบบลวดลายได้เองนะครับ ส่วนตัวด้านขวาเนี่ยก็เป็นตัว Snoopy มาตรฐานทั่วไปที่เขาออกมาหลายสีเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขอเริ่มจากตัวปกติก่อนแล้วกันนะครับ ตัวสีน้ำเงินด้านขวานี้นะฮะ โดยที่ความพิเศษแรกของตัวนี้นะครับก็คือในช่วงตั้งแต่ประมาณต้นเดือนธันวาที่ผ่านมานะครับ ทางร้านเนี่ยเขาแจ้งมาว่าใครที่ซื้อนาฬิกา Snoopy นะฮะ กล่องเนี่ยมันจะมาเป็นแนวธีมคริสต์มาสแบบนี้นะครับ ก็คือกล่องหลักๆจริงๆเนี่ยจะอยู่ด้านในนะฮะ แล้วก็ห่อกล่องกระดาษด้านนอกมาแบบนี้นะ ซึ่ง packaging เนี่ยทำออกมาดีมากนะครับ ดึงออกมาปั๊บเนี่ยก็จะเปิดเป็นช่องนะครับ เปิดกล่องให้เห็นด้านในแบบนี้ได้นะฮะ ลากออกมาก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีพวกการ์ดวันคริสต์มาสมาให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นการ์ดที่เขาบอกว่ามีจำนวนจำกัดนะฮะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าในวันที่คลิปนี้ on เนี่ยมันจะยังมีเหลือไหมนะครับ เปิดมาปั๊บเนี่ยจะเป็นต้นคริสต์มาสแบบนี้นะฮะ ถือว่าแบบเก๋มากนะ อันนี้ให้เป็นของขวัญใครก็ได้นะครับ เก๋ๆเลย ส่วนตัวกล่องของ Snoopy เนี่ยมันก็จะมาเป็นธีมเดียวกับนาฬิกานะครับ คือเรือนเนี้ยสีอื่นๆนะฮะ กล่องมันก็จะแบบเป็นธีมตามนาฬิกาเลยนะฮะ ดูแบบน่ารักมากนะ อันเนี้ยก็จะเป็นสีน้ำเงิน กล่องด้านในก็สีเหลืองแบบนี้นะครับ กล่องแบบวัสดุแบบดีเลยอะนะครับ แข็งๆหนาๆเลยนะฮะ สวยงามจริงนะครับ อ่ะ มาดูนาฬิกากันบ้างนะครับ นาฬิกาคอลเลคชันนี้นะครับ ก็จริงๆออกมาหลายสีมากนะฮะ อย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็สีที่ผมเลือกมาเนี่ยก็คือสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ เพราะว่าสีสันเนี่ยมันยังดูแบบผมว่าน่าจะพอใส่ใช้งานไปทำงานหรือว่าคุมโทนเรียบๆได้อยู่บ้างนะครับ ไม่ได้แบบลวดลายจัดเต็มสีมาอลังการเหมือนกับเรือนอื่นๆนะฮะ โดยที่หลักๆที่ต้องพูดถึงเนี่ยก็คือเรื่องวัสดุนะครับ ตัวเรือนเรือนนี้เป็น biomaterial นะฮะ แต่ว่าตัวสายเนี่ยเป็นซิลิโคนธรรมดานะครับทำให้เวลาจับๆนะฮะ ความรู้สึกมันก็จะค่อนข้างดีหน่อยนะ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปในหลายคลิปนะฮะ ผมจะไม่ค่อยถูกชะตากับพวกสายที่แบบมันเป็น biomaterial เท่าไหร่นะครับ คือตัวเคสอะโอเค เพราะมันแยกไม่ออกนะ ระหว่างพลาสติกปกติกับตัวเคสที่เป็น biomaterial นะฮะ แต่สายเนี่ยจะแยกออกชัดเจนมากนะครับ เพราะว่าซิลิโคนโดยทั่วไปเนี่ยมันจะนิ่มนะฮะ นิ่มแบบนิ่มมากอะเวลาจับๆรู้สึกดีมากนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น biomaterial นะมันจะแข็งมากนะ แล้วก็มีความสักๆเกิดรอยได้ง่ายด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ดีกว่าเยอะเลยนะฮะ ส่วน buckle เนี่ยให้มาเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ดูน่ารักดีนะ แล้วก็ลายของอันเนี้ยมันดูแบบมินิมอลดีอะยังไม่ได้แบบกวนมากเหมือนกับเรือนอื่นๆนะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง detail ที่ผมว่าเขาทำมาได้แบบน่ารักมากนะ ก็คือเพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะเป็นถาดอาหารนะครับ เป็นถาดอาหารของ Snoopy นะฮะ สีแดงๆนะครับ แล้วก็มีอาหารแบบพูนๆเลยนะ ส่วนตัวเข็มนาทีเนี่ยตรงปลายก็จะมีตัว Woodstock นะครับ ลอยๆอยู่ตรงปลายเข็มแบบนี้นะครับ เป็นสีเหลืองๆน่ารักน่ารักเลยนะฮะ ปลายก็จะแบบเป็นวงกลมอ้วนๆแบบนี้นะฮะ ส่วนหน้าปัดเนี่ยก็แน่นอนนะว่าเป็นหน้า Snoopy กำลังแบบเคลิ้มๆเลยนะฮะ คือชื่อรุ่นของเรือนเนี่ยจริงๆมันชื่อรุ่นว่าฮิฮิฮินะฮะ H E E H E E H E E นะฮะ ฮีสามตัวนะครับ ก็น่าจะสื่อถึงเรื่องของความสุข ความสนุก ความขี้เล่นนะครับ คือเรามองเห็นหน้าปัดเนี่ยเราก็พอจะนึกเสียงออกนะฮะว่าจะแบบหัวเราะแบบฮีฮีได้นะฮะ ประมาณนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น detail ของเรือนนี้นะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เพื่อนๆสงสัยแน่นอนนะฮะ คือเรื่องของเสียงนะครับ ก็ถึงแม้ว่าเรือนนี้จะไม่มีเข็มวินาทีนะครับ แต่ว่าเสียงดังนะครับ ฟันธงได้เลยว่าเสียงดังค่อนข้างจะมากนะครับก็จะมีเสียงแบบแก๊กแก๊กแก๊กเหมือนเสียงเดินของเข็มวินาทีเนี่ยไม่ได้เงียบสนิทซะทีเดียวนะครับ ส่วนขนาดตัวเรือนเนี่ยโดยพื้นฐานของรุ่นนี้นะฮะมันก็เป็นรุ่น New Gen สี่สิบเอ็ด นะครับ ออกมาก็ สี่สิบเอ็ด มิลพอดีเป๊ะเลยนะฮะ ความหนาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบจุดสอง มิลนะครับ lug to lug เนี่ยอยู่ที่ สี่สิบหกจุดแปด มิลนะครับ ขนาดตัวเรือนของเรือนนี้แล้วก็เรือนอีกเรือนหนึ่งนะฮะที่เป็นสีเทาเนี่ยจะเท่ากันเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองขึ้นข้อให้ดูนะฮะ คืออย่างที่บอกไปนะว่าเรือนนี้สีสันมันค่อนข้างจะไม่ได้โดดเด่นมากนะฮะตรงนี้ก็จะเห็นว่าเป็นสีน้ำเงินล้วนๆนะครับ แล้วก็เห็นพวกเท้าสนูปปี้ เห็นหัวสนูปปี้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินเนี่ยตัดกับตัวที่รัดสายสีเหลืองได้ดีมากนะ อันนี้เป็นคู่สีที่แบบผมค่อนข้างจะชอบเลยนะครับ น้ำเงินกับเหลืองเนี่ยดูดีมากเลย ออกมาก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ข้อต้องบอกว่าคือน่ารักมากนะ ใครที่ชอบสนูปปี้อยู่แล้วนะครับ ยังไงเจอคอลเลกชันนี้เข้าไปนะ ผมเชื่อว่าต้องมีตามเก็บกันหลายเรือนแน่นอนนะฮะ หรือบางคนจะเก็บทั้งเซตเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าผมว่าแต่ละเรือนเนี่ยหน้าตามันดูน่ารักจริงอะนะครับ ใครเป็นสาวกนี่คือกรี๊ดกราดแน่นอนนะฮะ แต่ถ้าเกิดถามผมนะ ในมุมมองคนใช้นาฬิกาทั่วไปนะครับ ก็ต้องบอกนะว่ามันเป็นนาฬิกาที่มีความขี้เล่นประมาณนึงนะ แล้วก็ดูแบบไม่ได้มีความจริงจังเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เหมาะกับการใส่ไปทำงาน หรือว่าถ้าเกิดเราอยากได้ลุคของการใส่นาฬิกาที่มันดูเรียบร้อยดูสุภาพอะไอ้ตัวเนี้ยขั้วตรงข้ามแน่นอนนะครับ เพราะว่าดูแบบน่ารักน่ารักนะครับ ดูแบบเป็นคนขี้เล่นดูเป็นคนสนุกสุดๆนะครับ ก็ลองดูนะฮะ ซึ่งเท่าที่ผมรู้นะฮะ คนที่แบบมาสนใจเรือนนี้จริงๆเนี่ย ส่วนมากที่ผมรู้จักเนี่ยจะเป็นพวกสาวๆมากกว่านะครับ โดยที่ตัวนาฬิกาเนี่ยมันก็เป็นไซส์ที่แบบสาวๆก็ยังใส่ได้นะ ยังไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับ แต่ข้อมือเนี่ยต้องลองดูประมาณสัก ห้าจุดห้า นิ้วเป็นต้นไปนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดข้อมือเล็กกว่านี้แล้วเนี่ยอาจจะต้องเจาะรูเพิ่มสักรูสองรูถึงจะใส่ได้พอดีนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะฮะ สาวๆน่าจะชอบได้ไม่ยากเลยนะครับ อ่ะ อย่างอันนี้ก็เป็น option แรกนะฮะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้น่าสนใจมากตรงที่เราอ่ะสามารถเลือกลายได้เองด้วยนะครับ คำว่าเลือกลายเนี่ยคือ Swatch เนี่ยเขาจะมีระบบที่เรียกว่า Swatch เอ็กซ์ ยู อย่างที่บอกไปนะฮะ คือมันจะมีภาพ Canvas เป็นภาพใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มีลาย Snoopy เนี่ยแบบเต็มผืนเลยนะครับ เราสามารถเอานาฬิกาเนี่ยไปวางตามมุมนะฮะ เพื่อให้มันตกลงไปบนลวดลายของนาฬิกาเนี่ย แล้วมันก็จะแบบเป็นลวดลายที่แตกต่างกันไปตามที่เราเอานาฬิกาไปวางเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นคอนเซ็ปต์ที่ว่าเราสามารถดีไซน์ลายบนนาฬิกาได้เองนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ขี้เกียจดีไซน์นะครับ เขาก็จะมี template ที่แบบสามารถกดซื้อได้เลยบนเว็บได้ด้วยนะครับ อย่างตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่เป็นตัวลายพื้นฐานที่ไม่ต้องดีไซน์อะไรเยอะนะฮะ ก็กดซื้อได้เลยนะครับ โดยที่ตัวกล่องเนี่ยก็จะมาเป็นแบบนี้นะฮะ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ Swatch เอ็กซ์ ยู อยู่นะครับ แล้วก็มีแถบคาดเป็นลาย Snoopy มาแบบนี้นะฮะ ด้านในก็เปิดมาโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้แหละมันคือลายที่เราสามารถเลือกได้เองนะครับ อย่างเรือนนี้จะสังเกตว่าลายเนี่ยมันจะมาจากส่วนกลางตรงนี้นะฮะ สมมุติว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ชอบสีเทาๆนะฮะ เพื่อนๆก็เอานาฬิกาเนี่ยไปวางตรงโซนที่มันเป็นสีเหลืองตรงนี้ก็ได้นะครับ ตัว Woodstock เนี่ยเขาก็จะมีการเล่น pattern ให้ดูนะฮะว่าถ้าเกิดมันมาอยู่บนนาฬิกาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ หรือถ้าเกิดเพื่อนๆแบบรู้สึกว่าเอ้ยชอบสีลายเลยนะฮะ เพื่อนๆจับเอียงอย่างเงี้ยก็ได้นะครับ เอานาฬิกาเนี่ยเป็นลายพาดลงมาแบบจากมุมเนี่ยไปถึงมุมนี้ก็ได้นะฮะ มันก็จะเก็บลวดลายมาหมดเลยนะครับ ทั้งตัว Snoopy Woodstock ตัวสีเทาอะไรอย่างเงี้ย มาอยู่ในเรือนเดียวกันเลย ค่อยๆค่อยๆกันไปนะครับ อันนี้ก็สนุกมากนะ จริงๆลายเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆนะ ลองไปดูในเว็บกันได้นะครับ ซึ่งการสกรีนลงไปเนี่ย เอาจริงๆนะ ผมก็เพิ่งเคยได้จับตัว Swatch x You เป็นครั้งแรกนะฮะ ผมเพิ่งรู้นะฮะว่ามันมีการสกรีนสองแบบนะครับ คือส่วนของสายเนี่ยเขาจะสกรีนลงไปบนสายนะฮะ ก็คือบน layer ด้านบนแบบนี้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวเคสเนี่ยมันเป็นพลาสติกสีใสๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเขาจะสกรีนข้างบนไม่ได้นะฮะ เพราะว่ามันก็จะดูทึบเกินไปนะฮะเขาก็เลยมีการสกรีนด้านล่างแบบนี้นะครับ ก็คือรองพื้นสีขาวแล้วก็สกรีนเข้าไปด้านในนะฮะ ทำให้เราสามารถมองลวดลายจากด้านนอกแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งความเก๋ของเขานะฮะ ก็คือลายมันต่อกันด้วยนะ อย่างอันเนี้ยนะครับ เพื่อนๆลองดูนะ คือหน้าปัดด้านในเนี่ยที่มันเป็นรูปกล่องคำแบบนี้นะครับ มันก็เชื่อมต่อกับตัวสายอะเป๊ะๆเลยนะฮะ ด้านบนก็เชื่อมต่อกันนะฮะ ระหว่างสายกับตัวเคสนะครับ มองจากด้านบนนี่คือเนียนมากๆเลยนะครับ ระหว่างตัวเรือนกับตัวสายนะครับ ซึ่งอันเนี้ยรับรองว่าสนุกแน่นอนนะสำหรับคนที่อยากจะดีไซน์ให้มันมีความแตกต่างกับเรือนอื่นๆนะครับ ส่วนเรื่องความเนียนของลายเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการ custom ที่เนียนมากนะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะเลือกลายได้เองนะ แต่ว่าคุณภาพการพิมพ์เนี่ยเทียบเท่ากับตัว Swatch ปกติเลยนะครับ มีความคมมีความเนียนนะฮะ เวลาลูบๆเนี่ยถือว่าลื่นดีมากนะครับ คุณภาพดีจริงนะฮะ อันนี้แบบฟันธงได้เลยนะฮะ ไม่ต้องห่วงว่าเวลา custom มามันจะดูแตกๆหรือเปล่าอะไรแบบนี้เลยนะครับ ข้อมือ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ หรือว่า สิบสี่ เซนนะ อันเนี้ยผมคงไม่ได้ลง detail เรื่อง feeling การสวมใส่อะไรมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นการดีไซน์ที่แบบตามใจชอบเลยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะได้นาฬิกาที่แบบมันใส่ง่ายๆหน่อย เพื่อนๆก็ลองเลือกลายที่แบบมันไม่จัดมากแบบนี้นะครับ ลองเลือกลายสีเรียบๆนะฮะ สีเทาๆคุมโทนคุมโทนแบบสุภาพสุภาพหน่อยนะครับ มันก็จะใส่ได้แบบทางการมากกว่านะฮะ ใส่ไปทำงานก็ได้นะครับ ยังไม่เขินมาก แต่ถ้าเกิดชอบสนุปปี้นะฮะ ชอบสีจัดๆนะครับ ไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าจะต้องเอาไปใส่แบบไปทำงานอะไรเลยนะฮะ อยากจะแสดงตัวตนนะครับ ฉันเป็นแฟนสนุปปี้นะ เพื่อนๆก็จัดเต็มเลยนะครับ จะเอาลายอะไรมาใส่ให้มันดูน่ารักน่ารักเนี่ยก็ทำได้เต็มที่เลยนะครับก็ลองไปดูกันได้แล้วแต่ความชอบนะ อันนี้แล้วแต่บุคคลเลยนะครับ ส่วนเรื่องของราคานะฮะ ถ้าเกิดเป็นเรือนที่เรา custom มาเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะครับ ก็จะแพงกว่ารุ่นปกติหน่อยนะครับ เพราะว่ารุ่นปกติเนี่ยจะขายอยู่ที่ สามพันสามร้อย บาทนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็ลองไปเลือกดูได้นะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้องแบบ custom ให้ลายไม่เหมือนชาวบ้านนะ ซื้อตัวปกติเนี่ยผมว่าเพียงพอละนะครับ เพราะว่าหน้าตาเนี่ยน่ารักมากเลยนะฮะ ถูกกว่ากันเกือบพันด้วยนะครับ ก็ลองไปดูกันได้นะครับ สำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ